อ๋อที่ดีขึ้นข้อแรกที่ได้มาอยู่ที่นี่สัพปริสธรรมสี่นะเมื่อก่อนเคยท่องอะว่า มิตรดีสหายดีครูบาอาจารย์ดีแล้วก็อาหารดีที่อยู่ดีก็ท่องอะนะเมื่อไหร่เราจะเจอสักที <laughs> แต่พอตอนนี้พอมาเจอแล้วเนี่ยนะทำให้เราสามารถนำมาปฏิบัติตัวได้ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า ฟังธรรมมันได้ประโยชน์ อานิสงส์นะข้อแรกเลย ได้ยินเปิดครั้งแรกเลยที่เจอพ่อครัวปี660พ่อครูพูดเกี่ยวกับเรื่องว่า บุญ มีการกำจัดกิเลส แต่เราอยู่ข้างนอกนะเราสะสมสะสมสะสมทำนู่นทำนี่ทำนั่นจนเราเบื่อบุญอ่ะแล้วพอมาฟังดู พ่อครูเทศบอกว่าบุญนี่กำจัดกิเลสมานึกอยู่ตั้ง 2-3 วันมันกำจัดยังไงนะแต่พอมาดู มานั่งคิดเออจริงนะเราต้องเสียสละบางครั้งแรงกายบางครั้งปัจจัยอะไรเงี้ยนะแล้วก็อยู่ที่อื่นเนี่ยถ้าเราไปวัดเราก็จ่ายเงินหมดเราก็ กลับบ้าน <laughs> แต่พอมาอยู่ที่เนี่ยเราเห็นเลยว่ากำจัดกิเลสมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินเลย <laughs> มันเกี่ยวเรื่องกิเลสเราเฉพาะเมื่อก่อนเราไม่รู้จักกิเลสนะก็อยู่แนบแน่นกับเรา <laughs> จนเรามีความรู้สึกว่าเราไม่รู้จักกิเลสเลยเมื่อก่อนก็บอกว่า อะไรนะที่มันเป็นมิตรอะ สติมันเป็นมิตรของเรานะก็ไม่รู้จักอีกเป็นเพื่อนอ่ะก็ไม่รู้จักพอมาที่นี่เขาบอกว่ากำจัดกิเลสพอรู้เข้าใจอุ้ยเราไม่ต้องใช้เงินเลยสิ่งนี้เราก็มาปฏิบัติได้จริงๆ แล้วก็เป็นอานิสงส์จากการฟังธรรมนี่แหละว่า ที่เราทำที่เราไปอะไรเนี่ยเราต้องใช้เงินเป็นปัจจัยสำคัญแต่มาอยู่ที่นี่ไม่จำเป็นอยู่ที่ว่าให้เรามีสติและลึกอยู่ว่าที่มีอะไรมากระทบเราอะนะ เรารู้สึกยังไงเราต้องแก้ไขที่ตัวเราไม่ต้องไปมองนอกตัวมองในตัวนี่แหละก็จับได้บ้างจับไม่ได้บ้าง ค่ะนับว่าโชคดีที่สุดในชีวิต <laughs>